สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ Wuhan Open 2023 รอบก่อนรองชนะเลิศ วันที่ 13 ตุลาคม 2566 ณ วูฮั่นสปอร์ตยิมเนเซียม เมืองวูฮั่น ประเทศจีน เป็นรายการใหม่ เงินรางวัลแชมป์ 140,000 ปอนด์ รองแชมป์ 63,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ผลการแข่งขันวันที่ 13 ตุลาคม 2566 ใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม อุยเจ๋อเอาชนะอารอนฮิล 5-4 เฟรม อุยเจ๋อผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจัดทรัมป์กับทอมฟอร์ด จัดทรัมป์เอาชนะทอมฟอร์ด 5-0 เฟรม โดยในเกมที่ 3 จัดแทง century break 118 แต้ม เป็น century break ครั้งที่ 929 จัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ไปพบกับอูอี้เจ๋อ อาลีคาเตอร์เอาชนะมาร์คอัลเลน 5-2 เฟรม อาลีคาเตอร์ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่โอซูลิแวนกับหลิวเห่าเทียน หลิวเห่าเทียนเอาชนะรอนนี่โอซูลิแวน 5-1 เฟรม รอนนี่โดนนำไปก่อน 4-0 เฟรม เกมที่ 5 รอนนี่โอซูลิแวนแทง century break 101 แต้ม เป็น century break ครั้งที่ 1218 แต่ยังไม่ดีพอที่จะหยุดหลิวเห่าเทียนลุกมาปิดเกมเอาชนะไป 5-1 เฟรม หลิวเห่าเทียนผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ไปพบกับอาลีคาเตอร์ และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม อารอนฮิลในนัดที่เอาชนะโจเพอร์รี่ 5-0 เฟรม รอบ 128 คน อาลีคาเตอร์ในนัดที่เอาชนะเจมี่คลาร์ก 5-1 เฟรม รอบ 64 คน ผู้ตกรอบก่อนรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 16,000 ปอนด์หรือประมาณ 672,000 บาท ส่วนผู้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 30,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,260,000 บาท โปรแกรมการแข่งขันวันที่ 14 ตุลาคม 2566 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม เวลาบ่ายโมง จัดทำพบอู่อี้เจ๋อ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้ง ทรัมป์เป็นฝ่ายชนะ เจอกันในรายการ WST Classic 2023 รอบ 64 คน จัดชนะ 4-1 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา จัดทรัมป์แข่ง 29 นัด ชนะ 23 แพ้ 3 เสมอ 3 ครั้ง อูอี้เจ๋อแข่ง 15 นัด ชนะ 9 แพ้ 5 เสมอ 1 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว จัดทรัมป์มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการพบเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เจอกันครั้งนี้ อูอี้เจ๋อมีฟอร์มการแทงที่สดมาก แถมเล่นท่ามกลางกองเชียร์ชาวจีน ถ้าไม่ตื่นเต้นกับเกม มีสิทธิ์ตัดสินจนถึงเกมสุดท้าย เวลา 6:30 อาลีคาเตอร์พบหลิวเห่าเทียน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 4 ครั้ง ต่างฝ่ายต่างชนะคนละ 2 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเยอรมันมาสเตอร์ 2022 รอบ 64 คน หลิวเห่าเทียนชนะ 5-1 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา อาลีคาเตอร์แข่ง 21 นัด ชนะ 14 แพ้ 5 เสมอ 2 ครั้ง หลิวเห่าเทียนแข่ง 17 นัด ชนะ 12 แพ้ 4 เสมอ 1 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว แม้ว่าการพบเจอกันจะเคยชนะกันคนละ 2 ครั้ง แต่ผลงานในรอบปีหลิวเห่าเทียนเหนือกว่าเล็กน้อย เจอกันครั้งนี้ใครพลาดบ่อยมีสิทธิ์นั่งดูยาว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ